ตอนที่สามค่ะ เราควรใช้ธรรมะข้อใดที่จะไปกำจัดตัวโมหะ หรือความไม่รู้ความโง่เขลา เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามเคล็ดลับดีๆ กับพระอาจารย์กันเลยค่ะ ไปค่ะ นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ และในอาทิตย์นี้นะคะ เป็นตอนที่สามที่เกี่ยวกับเรื่องของโมหะค่ะ เราควรใช้ธรรมะข้อใดที่สามารถกำจัดตัวโมหะได้ค่ะ
โมหะ มีความหมายว่าหลง
เจ้าค่ะ
หรือไม่รู้ หลงไม่รู้ก็คือไม่มีปัญญา
เจ้าค่ะ
ไม่มีวิชา ซึ่งมันมีความหมายต่างกับลุ่มหลง ลุ่มหลงเนี่ยประกอบด้วยโมหะกับราคะ แต่โมหะคือหลงไม่รู้จะประกอบกับโลภะหรือโทสะก็ได้
เจ้าค่ะ
เพราะกิเลสทุกตัวประกอบด้วยโมหะ
เจ้าค่ะ
โมหะคือความไม่รู้ เมื่อไม่รู้เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอก คนไม่รู้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเดินทาง ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ไม่รู้จะดำเนินชีวิตอย่างไร แล้วบอกว่าต่อไปนี้ฉันจะทำ ฉันจะทำ ฉันจะทำ ถามว่าทำอะไร ก่อนอื่นถามตัวเองก่อนว่า รู้หรือยังว่าจะทำอะไร และจะได้ผลอะไร
เจ้าค่ะ
ความรู้อย่างนี้คือความรู้เหตุรู้ผล รู้เบื้องต้นว่าจะส่งผลถึงอะไร เหตุกับผลเนี่ยต้องสัมพันธ์กัน ไม่ใช่ความรู้ที่เป็นเรื่องบัญญัติของโลกเขา บัญญัติของโลกเขาเนี่ยก็สร้างเหตุสร้างผลขึ้นมา โดยไม่เป็นจริงก็ได้ แต่ความรู้อันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้ที่เรากำลังจะอธิบายถึง ซึ่งก็คือปัญญา ปัญญาเป็นความรู้ตามความเป็นจริง ส่วนความรู้ในทางโลกโลกเนี่ยซึ่งจะมีทั้งจริงและจริงเหมือนกันแบบสมมุติสมมุติ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำความศึกษาให้ดีว่าเราเนี่ยต้องทำความเข้าใจให้ดีว่าความหลงเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเนี่ยดำเนินไปไม่ได้เลย เอาเป็นว่าขนาดว่าวิชาการทางโลกเรายังจำเป็นต้องใช้นะเพื่อในการเลี้ยงชีพ
เจ้าค่ะ
ส่วนการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยยิ่งต้องรู้ความจริง รู้สัจธรรมจึงจะปฏิบัติธรรมได้ดี ดังพระบาลีนะที่มีอยู่ว่าเนี่ยมูลโหอัตถังนจานาติ มูลโหธัมมังนปัสสติ คนหลง ไม่รู้อัต คนหลงไม่เห็นธรรม
เจ้าค่ะ
เนี่ยอย่างเนี้ยแล้วจะทำยังไงกับชีวิตล่ะ ไม่รู้ทั้งความหมาย ไม่รู้ทั้งธรรมะ คือความเป็นเหตุผล ดังนั้นเนี่ยกิเลสทั้งหลายที่มันเกิดฟูมากมายเนี่ยเกิดมากมายเนี่ยเพราะอวิชชาความไม่รู้
เจ้าค่ะ
ถ้ามีความรู้เนี่ยอย่างความรู้สูงสุด หรือปัญญาสูงสุดเนี่ยก็จะทำให้ความยึดมั่นถือมั่นมันหมดไป
เจ้าค่ะ
นั่นหมายความว่ากิเลสอาสวะก็ไม่เหลืออะไร ก็คือหมดโดยสิ้นเชิง ดังนั้นเนี่ยความรู้เนี่ยหรือว่าปัญญาเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเองนะ มันจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าบุคคลคนนั้นน่ะไขว่คว้านะด้วยการเล่าเรียนศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และศึกษาอย่างตั้งอกตั้งจิตตั้งใจเลยนะ ตั้งใจที่สดับรับฟังนะ ฟังไปพิจารณาไปฟังไปพิจารณาไป ให้เข้าใจความเป็นเหตุเป็นผลนะ ให้เข้าถึงให้รู้ถึงความเป็นจริงให้ได้ เมื่อมีความรู้ในระดับนั้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามีปัญญาในระดับพิจารณาได้ จริงอยู่มันอาจจะเป็นเพียงแค่ตรรกะ แต่ความเป็นตรรกะเนี่ยที่มีเหตุมีผลนะตามธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแน่นอนนะก็เล็งได้ว่าค่อนข้างจะแม่น แต่ถ้าจะให้มันชัดจริงๆเนี่ยต้องนำเอาธรรมะที่เราศึกษามาแล้วว่าเป็นธรรมะที่ดีคือกุศลธรรมขึ้นสู่การภาวนา คือมาเจริญ
เจ้าค่ะ
เมื่อเราเอากุศลธรรมขึ้นมาประพฤติปฏิบัติเนี่ยนั่นหมายความว่ามันจะไปทำลายบาปอกุศล ไปขัดขวาง ไปตัดรอนไปบั่นทอนบาปอกุศล ดังนั้นธรรมที่เราจะต้องภาวนาคือกุศลธรรม และถามว่ากุศลธรรมเราจะรู้ได้อย่างไร ก็ต้องย้อนไปตั้งแต่การศึกษาเลย เริ่มต้น เริ่มต้นก็ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ พิจารณาให้ถ่องแท้ถึงความเป็นจริงให้จงได้ จึงยกขึ้นสู่การภาวนา และจึงจะได้ผลเป็นปัญญาอย่างแท้จริง นี่แหละปัญญานี่แหละ จึงจะทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตได้อย่างดี นั้นคนที่เป็นคฤหัสถ์เนี่ยที่เขาดำเนินชีวิตด้วยปัญญาเนี่ยจึงเรียกว่าบัณฑิตนักปราชญ์ซึ่งแปลว่าผู้รู้นะในการดำเนินชีวิต
เจ้าค่ะ
ผู้รู้ในการดำเนินชีวิตเนี่ยเขาจะดำเนินชีวิตด้วยดี ชีวิตเนี่ยจะประสบความสำเร็จก็สำเร็จตามฐานะเนาะเพราะว่าความรู้และการกระทำเนี่ยอาจจะมีไม่เท่ากัน ก็เนี่ยได้อธิบายมาอย่างนี้เนาะ
เจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าคะ แสดงว่ายิ่งเรามีปัญญามาก ตัวของโมหะนั้นก็จะยิ่งลดลง ปัญญาไปกำจัดตัวโมหะ ถูกต้องไหมเจ้าคะ
คือโมหะเนี่ยคือความไม่รู้
เจ้าค่ะ
ความไม่รู้เนี่ยเป็นฐานของใจมาตั้งแต่เกิดเลย จะบอกว่าเรามาละความไม่รู้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเป็นสำนวนคำพูด
เจ้าค่ะ
มันไม่เหมือนกับโลภะโทสะ ซึ่งมันเป็นกิเลสที่จรเข้ามาภายหลัง
เจ้าค่ะ
โมหะเนี่ยมันเป็นฐานเดิมอยู่
เจ้าค่ะ
อย่างโลภะและโทสะเนี่ยเราสามารถกันไม่ให้มันเกิดได้
เจ้าค่ะ
โลภะก็ดีโทสะก็ดีเรากันไม่ให้มันเกิด แต่โมหะเนี่ยเราจะไปกันมันอย่างไร ก็มันเป็นความไม่รู้เดิม แล้วถามว่าจะทำอย่างไร
เจ้าค่ะ
เติมความรู้เข้าไป ด้วยการสดับรับฟังศึกษาเล่าเรียนที่นานได้อย่างให้ถ่องแท้เลย ให้รู้ตามความเป็นจริง
เจ้าค่ะ
เราก็สามารถที่จะใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต และปัญญานี้เองจะทำให้เราเนี่ยลดความทุกข์ลง จนกระทั่งหมดไปในที่สุด ชีวิตก็เป็นชีวิตที่ดีงามสะอาดดี ดังที่ว่ามา
สาธุเจ้าค่ะ
เจริญพร
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะเราได้มาเรียนรู้นะคะในเรื่องของวิธีลดความโกรธความโลภและความหลงค่ะการที่เราจะลดนะคะความโกรธได้ความโลภได้เราต้องมีปัญญานะคะเพราะฉะนั้นต้องกำจัดนะคะตัวความไม่รู้ค่ะคือตัวโมหะวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราได้เรียนรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเรามีสติปัญญานะคะเราก็จะรู้ตัวทุกครั้งที่เวลาเรามีความโลภมากๆโลภในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองนะคะหรือเรามีความโกรธมากๆเพราะฉะนั้นตัวปัญญานี่แหละค่ะที่จะช่วยทำให้เรานะคะลดความโกรธแล้วก็ความโลภได้นะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เรานะคะเมื่อเรียนรู้ธรรมะแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนำไปปรับใช้กับชีวิตของเรานะคะให้มีประโยชน์สูงสุดค่ะหากว่าทุกคนนะคะที่กำลังชมรายการอยู่และมองว่ารายการที่ฟ้าจัดทำขึ้นนี้มีประโยชน์แก่ตัวคุณและคนที่คุณรักนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะรวมถึงอยากให้ฟ้านะคะพูดเรื่องอะไรนะคะอยากให้ฟ้าสอบถามพระอาจารย์ธรรมะเรื่องอะไรส่งคำถามเข้ามาในรายการได้นะคะที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนและพบเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการธรรมะบริหารชีวิตและบริหารจิตให้ใจเป็นสุขค่ะสวัสดีค่ะ มูลโหอัตถังนชานาติมูลโหธัมมังนปัสสติผู้หลงย่อมไม่รู้อัตถะผู้หลงย่อมไม่เห็นธรรม